بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ได้มีโอกาส มา อธิบาย เพิ่มเติมในกิรออาตีเล่มที่หนึ่ง นะ เรา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆหัดอ่าน เป้าหมายของเราคือ อ่านอัลกุรอานออก ได้ถูกต้องอินชาอัลลอฮ์ นะกิรออาตีเป็น หนังสือที่ ให้เราได้ฝึก การอ่าน เริ่มตั้งแต่ต้นรู้จักอักษรรู้จักมัครัจ ออกเสียง สั้นๆอย่างถูกต้องไปจนถึง ค่อยๆเพิ่มความยาก ไปจนถึงอ่านยาว ฟัตฮะห์ยาว กัสเราะห์ยาว ฎอมมะห์ยาว แล้วก็ ท้ายๆก็จะเป็นเรื่องการหน่วงเสียง ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เพิ่มอักษรเข้ามาในหน้าที่สิบสามเล่มที่หนึ่ง อักษรตัวนี้ ชื่อของมันคือ ซอด ซอ ซอดชื่อของมันซอด เมื่อมีสระฟัตฮะห์อยู่ด้านบนอ่านว่าซอ ซอ พองปากอ่านพองปาก ซอ ซอ ซอซอ ซอซอ ซอชา ซอชา ซอซา ซอซา รอซอ รอซอ ซาซอ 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 ซอซา ซอซา ซอคอ ซอคอ ซอรอ ซอรอ ซอดาบะ ซอดาบะ ซอบารอ ซอบารอ ซาซาโซ ซาซาโซ ชาโซฮา ชาโซฮา ฮาซอดา ฮาซอดา จาซอซา จาซอซา จะเห็นได้ว่าเขา เพิ่มพยัญชนะเข้ามาแล้วก็เอาไปคู่เอาไป เอาไป เขียนคู่ให้เราฝึกอ่านกับอักษรที่ผ่านมาแล้ว เราจะได้เปรียบเทียบ เราจะได้ออกเสียง ที่มันแตกต่าง ของแต่ละอักษร เนี่ยที่ผมบอกอยู่ประจำเสมอว่า อ่านให้ครูฟัง ครูจะได้ทักจะได้บอกว่า เพียงพอหรือยังถูกต้องหรือยัง นะ ชื่อของมันก็คือซีน ชีน ซอด บอด ซีนชีน บอด บอด อีกอักษรหนึ่งที่ ออกเสียงพองปาก นั่นก็คือตัวโบ โบ โซ โบ โซ โบ เวลาอ่านกับครูเนี่ย คำ เหล่านี้แหละนักเรียนมักจะลืมนักเรียนมักจะสับสนพอผ่านหน้านี้ไปขึ้นไปสูงๆ ตัวนี้จะออกเสียงผิดพลาดอีก นะโซ กับโบนักเรียนจะออกเป็นบอมั่งตัวเนี้ยมีจุด เพราะฉะนั้นถ้า นักเรียนได้อ่าน ให้ครูฟัง ดีที่สุดเลย โบโบ โบโบพองปากโบ โบโบ บอซา บอซา บอโซ บอโซ รอดอ รอดอ ซาดอ ซาดอ ซากับโบ ซาดอ โซโด โซโด ดอคอ ดอคอ ซาโด ซาโด ดอฮา ดอฮา ดอรบะ ดอรบะ ซอบะรอ ซอบะรอ ฮะดอรอ ฮะดอรอ ชะรอดอ ชะรอดอ ดอคอซา ดอคอซา ซาซาดอ ซาซาดอ ชื่อ พยัญชนะด้านล่างก็คือ ให้นักเรียนอ่านไปว่าจีม ฮะ คอเป็นการทบทวน ดาล ซาล รอ ไซ ซีน ชีน ซอด ดอด จากประสบการณ์ที่ผมได้สอนกิรอตีมา หลายปีทีเดียว เด็กบางคน ที่ฉลาดฉลาดเนี่ยอยู่อนุบาลสาม พอขึ้นปหนึ่ง ก็ได้ขึ้นเล่ม เล่มใหญ่ก็มี นะ วันหนึ่งอ่านหลายหน้า เล่มหนึ่งมีสี่สิบสี่หน้า ถ้าเด็กผมประเมินว่าเด็กคนเนี้ย อ่านอย่างเงี้ยไหวอ่านอย่างเงี้ย ถูกต้องอยู่ทุกหน้าทุกหน้าอย่างเงี้ยผมก็จะให้อ่านหลายๆหน้า แล้ว หลายคนทีเดียวที่อยู่ปหนึ่งได้ขึ้นเล่มใหญ่ แต่ถ้าเด็กระดับปกติก็คือปสามปสองปสาม อันนั้นปกตินะ มี จำพวกที่ ที่ มันแล้วแต่ความสามารถของเด็ก ครูเป็นผู้ประเมินนะ ประเมินว่า จะให้อ่านหลายกี่หน้าจะให้อ่านแค่ครึ่งหน้าเด็กบางคนขี้ลืม เอานี่อ่านไปมาพรุ่งนี้ลืมไปหมดแล้ว ก็มีหลากหลาย นะ เราต้องเอาใจใส่กับ การอ่านอัลกุรอานของลูกหลานด้วย นะ ตัวต่อไปก็ มีมัครจที่ต้องพองปากเหมือนกัน นั่นก็คือตัวปอ ปอ ปอ ตอตอ ตอตอ ตอโบ ตอโบ ปอกับโบตอโบตอโบ ตอโซ ตอโซ ซาโต ซาโต โซโต โซโต ชาโต ชาโต ตอซา ตอซา ซาโต ซาโต ตอดา ตอดะ ตอบะคอ ตอบะคอ ฮะตอบะ ฮะตอบะ ซอตาตอ ซอตาตอ ตอซาดอ ตอซาดอ ชะตอดา ชะตอดา ฮะตอซา ฮะตอซา อัลิฟ จีม ดาล ซีน ชีน ซาล ซอด ซีน ซาล บอด ในตอนนี้ของ YouTube นี่อยากจะ ให้ได้สี่ตัวอักษรนี้ นะ ซอ บอ ตอ แล้วก็ตัวที่สี่คือ โซ โซ ซอ บอ ตอ แล้วก็โซ โซ นะตัวนี้คือโซ มีจุด ถ้าไม่มีจุดปอ ถ้ามีจุดโซ โซโซ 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 ตอโซ ตอโซ ชาโซ ชาโซ ซาโซ ซาโซ ซอโซ ซอโซ โซโต โซโต ตอซา ตอซา ซอดา ซอดา ซอบะตอ ซอบะตอ ซาโซโค ซาโซโค ซอฮาโว ซอฮาโว ซอตอบะ ซอตอบะ ซอคอชา ซอคอชา ซาตอโซ ซาตอโซ อัลิฟ ซีน จีม ชีน ซีน ซอด ชีน บอด ดาล ไซ นี่คือ สี่อักษรที่ อยากจะนำเสนอในตอนนี้ มีเวลาว่างก็จะมานั่ง อธิบาย พวกเราเองถ้าสนใจที่จะเริ่มต้นเรียนอัลกุรอานด้วยระบบกิรออะตีก็ ขอให้พวกเราพยายามขอให้พวกเราอดทนขอให้พวกเราดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ความง่ายดายให้กับเราให้เราให้เราได้ เรียนรู้อัลกุรอานได้อ่านอัลกุรอานเป็นประจำ เพื่อตัวเรา ที่จะ ได้รับประโยชน์จากมันในวัน นี้และก็วันอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์